ถั่วต้มน้ำตาลใส่ไข่กลิ่นหอมๆพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่malamo kitchen ค่ะ วันนี้จะชวนมาทำขนมเมนูง่ายๆ ถั่วต้มน้ำตาลใส่ไข่ เราจะใช้เป็นถั่วทองนะคะ อร่อยดีมีประโยชน์เยอะมากๆเลยค่ะ เมนูนี้จะทำสำหรับรับประทานเองหรือทำจำหน่ายก็ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะนำถั่วทองไปล้างน้ำกันก่อนค่ะ เราจะล้างถั่ว3น้ำนะคะ น้ำก็จะใสแล้วล่ะค่ะ ใส่น้ำให้ท่วมถั่วนะคะ เราจะนำถั่วแช่น้ำทิ้งไว้ประมาณ3ชั่วโมงค่ะ มารับชมส่วนผสมกันเลยนะคะ ส่วนผสมจะมีถั่วทองที่เราล้างแล้วก็แช่น้ำไว้ค่ะ น้ำสะอาดสำหรับต้มถั่วนะคะ ไข่ไก่เบอร์2 2ฟองค่ะ ใบเตย 3-4 ใบมัดเป็นปมนะคะ น้ำตาลทรายขาว เกลือป่นค่ะ เราแช่ถั่วไว้ครบเวลาแล้วนะคะ เดี๋ยวจะนำน้ำนี้ไปเทออกค่ะ ในระหว่างนี้เตรียมน้ำใส่หม้อตั้งไฟให้เดือดนะคะ ใส่ใบเตยหอมลงไปนะคะ เปิดน้ำล้างก่อนนะคะ น้ำเริ่มเดือดแล้วเราจะนำถั่วใส่ลงไปในหม้อเลยค่ะ เราจะใช้เวลาต้มถั่วประมาณ10 นาทีค่ะ ใช้ไฟกลางในการต้มนะคะ ช้อนฟองออกนะคะ ต้มถั่วไว้ครบเวลาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราใส่น้ำตาลทรายขาวลงไปเลยนะคะ ใส่เกลือป่นค่ะ ตีไข่นะคะ เมื่อถั่วเดือดอีกรอบนึง เราจะนำไข่มาโรยใส่ลงไปในหม้อเลยนะคะ ให้เขาเดือดให้ทั่วกันนะคะ ขนมของเราจะกลิ่นหอมมากเลยนะคะ ใช้ได้แล้วนะคะ ไข่สุกเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะปิดแก๊สเลยค่ะ ช้อนฟองออกนะคะ มาตักเสิร์ฟกันเลยนะคะ กลิ่นหอมมากๆเลยค่ะ ถั่วต้มน้ำตาลใส่ไข่ กลิ่นหอมๆพร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ กลิ่นหอมใบเตยและกลิ่นหอมถั่วมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาชิมกันเลยค่ะว่ารสชาติเป็นยังไงบ้างนะคะ หอมกลิ่นใบเตย เนื้อนุ่มละมุนหวานมันกลมกล่อมอร่อยมากๆเลยค่ะ เป็นยังไงคะ สวยงามน่าทานไหมคะ วิธีการทำไม่ยุ่งยากเลยค่ะ จะทำสำหรับรับประทานหรือทำจำหน่ายก็ได้เลยนะคะ รสชาติหวานมันกลมกล่อมอร่อยมากๆเลยค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านที่มารับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของ malamo kitchen นะคะ ขอขอบคุณทุกความคิดเห็นค่ะ สวัสดีค่ะ